ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SHIRA B อีกแล้วนะคะ SHIRA B วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปซูเปอร์มาร์เก็ตที่กาน่ากันนะคะทุกคน หรือว่าจะไปที่ไหนอะ ยังไม่รู้อะทุกคนแต่ว่าเราจะออกไปข้างนอกนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศข้างนอกมาฝากทุกคนนะคะว่าเป็นยังไง แล้วเอาเป็นว่าถ้าเรารู้แล้ว ทุกคนก็จะรู้ด้วยค่ะ <laughs> เราจะบอกว่าเราเดินย่ำทั่วบ้านแล้วทุกคน เพราะว่าเรา ก็คือแต่งตัวรอนานไม่นานหรอกก็แต่งตัวรอนะแล้วก็ใส่รองเท้ารอแบบเตรียมพร้อม แต่ก็ยังไม่ได้ไปสักทีนะคะล่าสุดก็เดินวนอ้อมบ้านนะ พยายามจะ หามุมดีๆเปิดคลิปนะคะทุกคนแต่ก็ไม่ได้สักทีก็ช่างมันเถอะแล้วทุกคนแล้วก็ช่วงนี้เราไม่ได้แต่งหน้าเลยทุกคนเพราะว่าหน้าเป็นสิวอะแบบว่าแพ้อะไรก็ไม่รู้อาจจะเกิดจากความเครียด แหละอาจจะแบบคิดเยอะเครียดเครียดก็เลยแบบเป็นสิว ตอนนี้คืออะไรก็แพ้ไปหมดเลยอะแล้วก็อีกอย่างเราอาจจะจับมันบ่อยด้วยแหละเพราะว่ามีเวลาว่างอะเนาะ มีเวลาว่างจับหน้าเฮ้ยฝนตกฉันไม่ชอบฝนตกเลยเธอฝนตกทำฉันหัวฟู การที่ฉันรีดผมมาไม่มีประโยชน์เลยนะเนี่ย ไม่เอา และนี่คือวิธีการขายของของชาวกาน่านะคะทุกคนทุกคนเห็นป่ะว่าเขาแบกของหนักๆไว้บนหัวเขาได้อะมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นขนมเป็นแบบพวกของนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันหนักนะทุกคนยิ่งคนที่แบกน้ำอะคือแบบเฮ้ยเขาสุดยอดว่ะเขาแบกขึ้นไปได้ยังไงอะไรเงี้ยทุกคนเป็นอะไรที่แบบ ตื่นตาตื่นใจมากๆเลยค่ะ What is it? <laughs> Oh, this one. What? What is it?
Thirty-five cedis.
It's so expensive.
Imports.
It's so long. Like, wow.
Two hundred Ghana cedis per kilo. Lebanese.
Why it's so long and big?
What is it? Green pepper.
ส่วนตอนนี้นะคะเรากำลังนั่งอยู่บนรถแท็กซี่ Uber เอิ่มหรือว่า Bolt นะคะ จะเรียกว่าอะไรเหมือน Grab ที่ไทยนะคะทุกคน ก็เรากำลังนั่งไปที่ร้านอาหารไทยนะคะ รู้ไหมว่าในขณะที่กำลังนั่งไปอะ รถน้ำมันหมดไว้ทุกคน รถน้ำมันหมดกลางทางนะคะ ทุกคนคืองงมาก คืออีกแค่สิบนาทีคือจะถึงร้านอาหารไทยแล้วอะแต่ว่า ก็รถน้ำมันหมดนะคะ แถมยุงกัดด้วยค่ะทุกคน แล้วก็เขาก็วิ่งไปซื้อน้ำมันเพื่อมาเติมนะคะ Try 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 try
No, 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 I need chopsticks.
มัสมั่นไก่ I want to take it. Fuck the world สั้นว่า Don't put me down. Wow.